พะวง
ไปไหนมาแล้ว
โอ้โห
ไปไหนกันมามาช้า
นี่แกเดินไปถึงไหนกันนักหนาเนี่ย
ไปใกล้ๆถึงแล้ว
โอ้ย
องค์พานุวัฒน์มีภารกิจสองอย่างครับต้องไปตามหาเนื้อคู่ รักแท้มา จุมพิษที่หน้าผากของอินทิราและ ดอกกุหลาบสีดำครับ พี่กับน้องเขามาเจอกันแล้วครับจะจำกันได้หรือเปล่า
ทำไมที่เราผลักแรงจังวะ ขอบคุณนะครับ
เห็นอะไรแวบๆโอ้โหทูบสังหารแล้วมั้งเนี่ย
ขอบคุณครับ
มาสังหารเออเถียง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
คนหรือด้วงมะพร้าวเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เล่นมีดเล่นไม้ซะด้วย ลุงฟ้าไม่ได้เมี่ยงกับเขาบ้างเหรอ
ฮะ
ไม่ได้เมี่ยงกับเขาบ้างเหรอ โอ้โห เอาแล้วเอาเข้าแล้ว ต่างคนต่างมีอาวุธแล้ว คนดูก็ช่างเนาะหาของเล่นมาให้ตลอด
อ้าวแป๊บเดียวตายเฉยเลยกู
ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
ยังไม่ทำอะไรเลยแทงคอกูซะแล้ว
ปะโถ
โอ้โห
แล้วจะพกมาเพื่อ
ถือไปทำไมเนี่ย ขอบคุณครับ
แนทลูกฟ้า
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเจอผู้หญิงคนนี้
ทำไม
ลองถามเขาแล้วกันว่าแผ่นดินสีดำไปทางไง แต่ว่าเดี๋ยวร้องถามเป็นฉ่อยดีกว่าวันนี้
โอเค เอาแบบไทยเลย
ไปไหนวะ
หายไปเลย
กูถามจริงไอ้ที่กูร้องไปเนี่ยมีความหมายสำหรับเขาบ้างไหม
ลุงฟ้า
เดินหายไปเฉยอะ
นุ่นลุงฟ้า
ให้ใครครับ
ให้ใคร
นุ่นเหรอแนทเหรอ
แนทครับ
โอ้ ขอบคุณครับ ตรงไหนก็ได้ครับ ตรงนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกความรักที่มอบให้กับพระเอกรุ่งฟ้า
ขอบคุณครับ
อ๋อมันทาไอ้โทนังนะมันเตยตามเตอปุดนะบุนีนาโอนไปต่อปุด เดตาปุดเตเตที่เคลียง เธอพาไป ใส่เกาะไง มอเตอร์ไซค์เลยของขเนียง คาชัวเอาที่คาเนียง ที่คาเนียงโทและเยียงหาขน่อย
ต่อเลยต่อเลย เพราะว่าฉ่อยมันหายไปแล้ว
หายไปแล้วไม่ร้องแล้วล่ะ ขอบคุณครับ
นี่บองคะเนียงมาจะขนาดนี้
รับรางวัลเร็วๆได้ไหม
เห็นไหมเห็นไหมทำอะไรอยู่เห็นไหม เห็นไหม นี่จะจัดการเองมันมีมีด
อะไรเนี่ย เข้าใจเนาะ
สวัสดีครับผมถามทางไปแผ่นดินดอกกุหลาบสีดำเลยครับ
จะไปไหนไปไหนกันนั่นน่ะ
ไปแผ่นดินดอกกุหลาบสีดำครับ
เดี๋ยวพาไป
พาไปได้ไหม
ได้
งั้นหันหน้ามาคุยกันนะ
หันหน้ามาคุยกัน แต่ว่า เราต้องแบบว่าคุยกันแล้วเราก็ ต้องจำกันได้นะ
จำกันได้ยังไงอ่ะ
เพราะว่าเราเคยเจอกันนั่นน่ะ
เจอกันที่ไหน
ไม่เคยรู้จักเนาะ
นั่นสักที่นึงก็จะบอกให้ฟัง
ได้ครับบอกหน่อย
เอาหันไปเลยทีเดียวนั้นน่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
คุณชักกี้นี่หว่า
ยายทางไหนเนี่ย
ชักกี้นี่หว่าเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยปล่อยนะเว้ยกูก็มีมีดนะ
โดนอีกแล้ว
โอ้โอ้
โอ้แต่เนื้อนะนั่นแหละปะโท
โอ้
โอ้โห
ทำอะไรกูเนี่ย แล้วกูจะหนียังไงเนี่ย โอ้
เอาเดี๋ยว
โอ้โหหันกูหมดเลย
โอ้เวรแท้เลย
นี่มึงคนเล่นของปะเนี่ย
ข้าหิว
เริ่มกินกันเองแล้วเหรอ
จำได้หรือไม่
มึงหิวมึงกินสายไหมบนหัวมึงสิ โอ้ย จะทำอะไรกูเลยพี่ผมกลัวนะพี่ อ๋อ
พี่กันเนาะ
จำได้
พี่
โอ้โห จับลูกฟ้าเป็นตัวประกันจ้าปล่อยถึงนี่เลยนะ
รักลูกฟ้าไหมวะ
รักจ้า
รักไหม
รักจ้า
รักลูกฟ้าไปดิ
อะไร
เฮ้ยคนละเรื่อง
อ้าว
นั่นมันลูกสาวนั่นลูกสาวกำนัน
เรื่องของ